สวัสดีครับผมอัศวินสุริยชัยอัศวินเกษตรออนไลน์วันนี้พาทุกท่านมาดูต้นทุเรียนอายุสามเดือนนะครับ เป็นทุเรียนของเจ๊แหม่มบ้านนาบอน ตำบลนาบอนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ทุเรียนแปลงนี้นะครับมีทั้งหมดสี่สิบต้น ผมมาปลูกกับทีมงาน เมื่อสามเดือนที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ต้นทุเรียนกำลังแตกยอดชุดที่สองนะครับ นี่ชุดที่สอง ยกโคก ยกโคกสูงประมาณสักเจ็ดสิบเซนนะครับ กำลังดีนะฮะ ตรงนี้ มาดูนะครับทุเรียน สามเดือน ปุ๋ยที่ใช้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี แปลงนี้เราจะใช้ เจ แอนด์ ซี หกสามสาม เจ แอนด์ ซี หกสามสาม ทุกทุกสิบห้าวันนะครับ ตอนนี้สองช้อนโต๊ะต่อหนึ่งต้นแล้วนะครับ ดูนะฮะ อ่า นี่คือชุดที่สองนะครับ นี่ยอดกำลังมา สวยงามมากเลยนะครับ ส่วนปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำเราจะใช้ตัว สี่สหาย บวกโดยฮีโร่ นะครับสี่สหายบวกในฮีโร่ วันนี้คุณพ่อก็มาตัดหญ้า
ต้นนี้ก็ทันแตก
ตัวนี้ก็เพิ่งแตกนะพ่อเนาะ นี่ สี่สหายบวกในฮีโร่นี่นะครับมันจะส่งเสริมการเจริญเจริญเติบโตได้เร็ว เพราะว่า เป็นอะมิโนรวมน้ำตาลทางด่วน มีตัวกระตุ้นราก แล้วก็เร่งการแตกยอดใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ เนี่ย ปัญหาหน้าฝนที่เราเจอตอนนี้ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นใบเหลืองใบด่างเป็นจุดแบบนี้ ตัวนี้เราก็จะ ใช้ฮิวสอง บวกแอคมี่ พ่นอาทิตย์ละครั้งนะครับเพื่อไม่ให้เชื้อรามันลามนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับหน้าฝนทุเรียนเล็กจะมีปัญหาใบด่างแบบนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวยอดใหม่มาเนี่ย พอยอดใหม่กลาง ใบใหญ่ ชุดนี้ก็ หมดอายุร่วงไปนะครับ ทุเรียนสามเดือนนะครับสุดยอดมากๆเลยถือว่าทุเรียนมือใหม่ การดูแลของคุณแท็กซี่เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่คุณแท็กซี่ก็เป็นผู้ดูแลสวนนี้นะครับให้เจ๊แหม่ม โอเค ถ้าใครสนใจนะครับปุ๋ยดูแลทุเรียน ก็ทักกันเข้ามาที่เพจ อัศวินเกษตรออนไลน์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ดูนะฮะทุเรียนสามเดือนนะครับ ปลูกสี่สิบต้น รอดทุกต้นเลยนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเดือนต่อไปนะครับทุเรียน บ้านนาบอนตำบลนาบอนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ทุเรียนเจ๊แหม่ม ทุเรียนสามทุเรียนสี่สิบต้น โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ